สวัสดีครับสบายดีตอนนี้บ่าวม่อนไปอยู่อนุสาวรีย์เนาะทุกคน
515นะครับ
ล่าสุดอนุสาวรีย์เนาะ
515เลื่อนมาข้างหน้าหน่อยครับ
อันนี้ก็เป็นป้ายรถนะทุกคนป้ายศูนย์รวมเมื่อรถไฟวิ่ง โอ้รถเมล์มาตั้งแล้วไม่เห็นละ
515นะครับ สวนดุสิตสวนสุนันทานะครับสายใต้ใหม่มหิดลเซ็นทรัลศาลายานะครับ
ก็มี ครูเซอร์ อันนี้ก็ประกาศรถ ก็หลายสายอยู่นะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะ
สาย28นะครับสวนดุสิตสวนสุนันทานะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับสายใต้ใหม่ครับเชิญครับ
ล่าสุดก็มีการล้อมเนาะ แบบนี้เลยปรับปรุงใหม่ทุกคน อนุสาวรีย์เนาะ สายใต้ นี่ก็เป็นคนที่มารอรถเมล์ สาย8คน คนมารอรถเมล์ รถไฟวิ่งพอดี รถไฟวิ่งด้านบน ด้านล่างเลยรถ ฝั่งนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ ทุกจุดเลยป้ายรถเมล์ดูทางนี้ก็มี คนเป็นจุดศูนย์รวมรถเลยทุกคน คนเยอะมากเลยดู อันนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:30นะทุกคน คนก็เยอะอยู่นะทุกคนเดินสกายวอล์กก็เต็มเลยเนาะ ล่าสุดเมืองไทย คอนโดสวย อนุสาวรีย์ รถเยอะสุดแล้ว นี่มีการปรับปรุงเนาะทุก จุดเลย เหลือแต่พังทางนี้เนาะ อันนี้ก็ไปประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์ได้ใช่ไหม ทางนี้ก็จะไป ทางโรงพยาบาลรามาหรือว่าแยกตึกใสนะทุกคน จุดศูนย์รวมเลย คนเยอะอยู่เนาะ เดินสกายวอล์กแบบนี้สกายวอล์กยาวมากเลยรถไฟมาเนาะ จะถ่ายมุมรถไฟให้ดู มาแล้วรถไฟ วิ่งมา สวยงาม ด้านบนด้านล่างรถไฟทางรถเมล์เนาะแท็กซี่เยอะมากเลย นี่ก็ติดไฟแดงตรงนี้ นี่มาแล้วรถไฟ ไม่เห็นนะ เห็นนิดเดียวเลย ฝั่งนู้นก็เป็น ประตูน้ำเนาะ ทุกคนรถจะเยอะเลย ไปแล้ว เอาละทุกคนเราจะพาเดินไป ฝั่งโน้นเนาะสกายวอล์ก คนเยอะเลยเมืองไทย รถเมล์แบบเก่าก็มีอยู่ แต่ราคาถูกนะ8 บาทเอง ถ้าปรับอากาศก็15 บาท ขึ้น20 บาทนะ ก็ไม่แพงนะ ถูกมากอ่ะ ข้างนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้า BTS เนาะอนุสาวรีย์นะ ข้างไปสถานี คนเดินเยอะเลย คนเดินกันเยอะนะ ทางนี้ก็จะมีห้างนะทุกคน หมอมันเมื่อก่อนเบาเมินเคยพาพี่สาวมาเที่ยวเนาะก็เดินห้างด้านหน้านี่แหละทุกคน สามารถย้อนไปดูหลังได้เนาะ พาพี่สาวมาเที่ยว เดี๋ยวมีโอกาสนะจะพามาเที่ยวอีก พามาเที่ยวกรุงเทพอีกนะทุกคน ตื่นเต้นนะ <laughs> เปิดคลิปมาก็ตื่นเต้นเลย พาพี่สาวมาเที่ยวนี่แหละพาเดินมาแล้วก็พาเดินห้างเมืองไทยเนาะเพราะว่าเขาไม่เคยเดิน เคยอยู่แต่ใน ไร่ในสวนในป่าเนาะ มาเมืองใหญ่ก็ตื่นเต้นเนาะเหมือนเบามันตอนแรกเลยมาก็ตื่นเต้น แต่ตอนนี้ชินแล้วเนาะเพราะว่า มาอยู่เมืองไทยนานแล้ว นานแล้ว เดินลงข้างนี้ขายของนะทุกคน เมื่อก่อน ไม่ใช่เมื่อก่อนตอนนี้ก็ขายเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ยังแดดร้อนอยู่ก็เลย คนไม่เดินเยอะเนาะช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็นเนาะ5 โมงแรงบ้านเรา คนเดินเยอะเลยนะ สกายวอล์กเมืองไทย คนเดินเยอะเลยแบบนี้เลยนะทุกคนแต่ละวัน
เชื่อมโยงไปถึงใกล้ๆนะครับคุณ ไปลงศูนย์การค้าสยามก็สามารถเชื่อมโยงมาบุญครองได้เช่นกันสกายวอล์กเชิญครับ
นี่
ขอบคุณครับ 542 444นะครับ
รถหลาย คนเดินสกายวอล์กก็เยอะแล้วนี่ละห้าง มันจะติดทางนี้พาพี่สาวมาเดินนะ นี่ห้างนั่ง นี่ห้าง นี่ ก็พังนี้นะ ที่พาเดิน ที่พาพี่สาวมาเดินซื้อเสื้อผ้า เมื่อก่อนเนาะนี่ห้าง สองฝั่งฝั่งนี้ด้วย รถจะเยอะนะ นี่ด้วยห้างใน รถวิ่งเยอะ นักเรียนนักศึกษา รถวิ่งมา นี่ทุกคนรถ เยอะเลยนะ รถเมล์สายนี้ถือ รถแบบเก่าเนาะ ส่วนมากไม่ค่อยมีแล้วนะทุกคน แต่ก็ยังมีพอนั่งอยู่ ได้นั่งอยู่ เยอะเลยทุกคน ในห้างที่เบาเงินมาเดิน พาพี่สาวมาเนาะเที่ยว คลิปนั้นก็คนดูไปเยอะอยู่นะทุกคน ก็ขอบคุณ FC เนาะที่ติดตามและรับชมคลิปเป็นกำลังใจมาโดยตลอดเนาะทุกคนก็ขอขอบคุณเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะเมาเงินก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย